สวัสดีทุกท่านที่มาเจอวิดีโอนี้นะครับ วันนี้เราขอแนะนำรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็นเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้ พิเศษที่ว่าเป็นขับ 4 นะครับ แต่เป็นเกียร์ธรรมดา ผมว่าในตลาดรถตอนนี้ผมว่ามีอยู่คันเดียวนะ ตัวรถปี 13 จดใช้ปี 15 นะครับ ทรงสวย ล้อสวย ยางสวย สภาพภายนอกเดิมบางสวยกริบสีเดิมโรงงานนะครับ ภายในไม่โทรมนะ ดูรวมๆมันก็โอเคมากๆเลย ได้เป็นเบาะหนังซะด้วย คันนี้ก็ขับ 4 อย่างที่บอกนะครับ เป็นรุ่นท็อปของเกียร์ธรรมดา ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ สำหรับค่าตัวเจ้าคันนี้นะครับ เงินสดอยู่ที่ 349,000 บาท หากจะจัดไฟแนนซ์ใช้เงินดาวน์ 39,000 บาท ผ่อน 6,400 บาท 72 งวด รถจอดอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคสามารถเข้ามาดูทดลองขับได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกมาสามารถวิดีโอคอลดูรถได้ และสามารถโอนจองออนไลน์และจัดไฟแนนซ์ที่บ้านได้ เรามีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศไทยครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำรถดีๆ มาให้ทุกท่านได้ชมทุกวันนะครับ บ๊ายบาย รายละเอียดติดต่ออยู่ด้านล่างนะ